22 วันครับ
โอ้แม่พันรอบแล้ว
ครับผม
แม่ใส่พอเก้านี่แหละครับนี่ลูกเพิ่น
ครับ
ลูกมันสูง130กว่าเลยพี่น้องตีต่ำให้นะครับคู่นี้สองรุ่นสามเท่าไหร่ครับคู่นี้
49,000คือกันครับ
คู่นี้กับ49,000คือกันนะครับเอา 49,000เรียกเอาแม่ใส่ช็อกโกแลตไว้แล้วพันรอบแล้วนะครับนี่เบื้องแผ่นหลังนี่ด้านขวากับบ่ไม่ปาน
ครับ เป็นพอพันธุ์ได้เลยครับ
บ่ปานบ่ดังเป็นพอพันได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
สุดยอดเลยครับเนื้อหนัง
นี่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 โอ้ตัวนี้เด็ดเลยครับพี่น้องนี่อ่ะนี่เบื้องหลายๆมุมซะกันเอาเบื้องแข้งเบื้องขานี่ไข่สองนะครับเนาะ
แม่พลังหนุ่มๆเก่งครับ
อย่าเฝ้ามาลูกอย่าเฝ้ามาอย่าเฝ้ามาอย่าเฝ้ามาเออนี่นี่นะครับพี่น้องอ่ะคู่นี่ผู้ใดใหญ่อยากจะได้ของดีนะครับเนาะนี่อ่ะมาเลือกเอาเอาเบื้องหน้าแม่เพิ่นครับผมนี่เด้อใส่นมรอไปน้ำครับตัวนี้เอาเบื้องไทยครับผู้ใดหาพอพันธุ์อยู่ตัวนี้ได้หรอพี่น้อง
ลูกแรกเลยครับตัวนี้
ลูกแรก
ครับ
อันนี้พี่แยกอยู่มันบ่
ก็ถ้าราคาตรงกันก็แยกได้ครับ
แยกได้อยู่นะครับให้โทรถามเอาเด้อพี่น้องราคาตรงกันแยกได้แม่เครื่องโบดนะครับโอ้แม่ยังนำนมยังไงอยู่พี่น้องแม่นี่ก็สิสูง150พุ่นล่ะพี่น้อง
ครับสูง150
เออนี่เด้อเบิ่งเอาตรงนี้นะครับ1 2 3 4 4เบอร์
เด็ดครับมันนี้
มีเจ้าของใหญ่เลยพี่น้องเอาเบอร์ที่5
เบอร์ที่ 5